6 ข้อคิดทางการเงินดีที่สุด บัฟเฟตต์แนะคนรายได้ปานกลาง มีโอกาสมั่งคั่ง วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ หนึ่งในมหาเศรษฐีระดับโลก เขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากๆค่ะ ใช้ชีวิตแบบที่ ใครก็ไม่คาดคิดค่ะว่าเขาจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายขนาดนี้ เขายังอยู่ที่บ้านที่ โอมาฮาประเทศสหรัฐอเมริกา ซื้อมาตั้งแต่ปี 1958 ในราคา 31,500 ดอลลาร์ และทุกเช้าเขาจะอร่อยกับจานโปรดส่วนใหญ่จะเป็นแมคโดนัลด์ค่ะ ท่ามกลางชีวิตเรียบง่าย ไม่แปลกใจที่นักลงทุนส่วนใหญ่จะอิจฉาและให้ความสนใจกับผลการลงทุนที่น่าทึ่งของบัฟเฟตต์อย่างที่เห็นว่า ดัชนีหุ้นสหรัฐ S&P 500 แสดงผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่า นับตั้งแต่ปี 1965 ค่ะ และวันนี้นะคะก็จะเอาข้อคิดนะคะ จากคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เรารู้จักกันนะคะ ในเทพพยากรณ์แห่งโอมาฮามีข้อคิดดีๆมาแนะนำกลุ่มคนชั้นกลางทำอย่างไรให้มั่งคั่งค่ะ 1. ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองก่อน บัฟเฟตต์ไม่ใช่คนแรกหรือคนเดียวที่แนะนำให้จ่ายเงินให้กับตัวเองก่อน โดยที่เขาให้ความสำคัญกับหลักการนี้มากๆ บัฟเฟตต์จัดลำดับความสำคัญการออม พร้อมกับการใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด ตามที่เคยกล่าวไว้ อย่าออมเงินที่เหลือหลังการใช้จ่าย แต่จงใช้จ่ายเงินที่เหลืออยู่หลังเก็บออมค่ะ อันนี้ใช่เลยนะคะ เพราะว่าเอเคยเป็นมาก่อนค่ะ เมื่อก่อนเคยคิดว่า เราเงินเหลือแล้วเราค่อยเก็บ แล้วมันไม่เคยมีเหลือเลยค่ะ แต่เอเปลี่ยนจากการที่เออ่านหนังสือหลายๆอย่าง อ่านหนังสือของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ด้วย ให้จ่ายเพื่อตัวเองก่อน เก็บก่อนที่เราจะใช้ค่ะ แล้วเอก็เริ่มมีเงินเก็บ พอเงินออกมา เราเก็บให้ตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะใช้จ่ายอย่างอื่น แล้วเราจะมีเงินเก็บค่ะ เบื้องหลังแนวคิดนี้นะคะ สอนไว้ว่าหากคุณจะรอสะสมเงินออม จนกว่าคุณใช้เงินจนหมดในแต่ละเดือน ก็มีความเป็นไปได้สูงที่คุณจะพบว่าไม่เหลือเงินสำหรับออมเลย แต่ถ้าคุณเริ่มต้นการประหยัดเงินก่อน คุณจะจัดสรรส่วนที่เหลือให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณ โดยมีวัตถุประสงค์ 2 ประการหลักก็คือ บังคับให้ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ขณะเดียวกันก็บังคับให้คุณสะสมเงินออม แม้จะมีเงินเดือนน้อยก็ตาม สิ่งที่น่ามหัศจรรย์กว่านั้นก็คือ คุณจะสามารถประหยัดเงินได้กว่าที่คุณคิดไว้ค่ะ 2. ลดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น การจัดสรรงบแต่ละเดือนบัฟเฟตต์กล่าวไว้ว่า หัวใจสำคัญที่นำไปสู่ความมั่งคั่งทางการเงินนั่นก็คือลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลง แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งไหนไม่จำเป็น หากคุณควบคุมตัวเองให้ใช้งบอย่างจำกัดในชีวิตคุณจะได้รู้ทันทีว่ารายจ่ายใดถูกใช้ไปกับสิ่งสำคัญ หลังจากจัดลำดับในชีวิตแล้ว และรายจ่ายใดเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไม่จำเป็นจริงๆ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปเงินออมเพียงเล็กน้อยก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ค่ะ 3. จัดสรร เงินสำหรับลงทุน เรื่องจริงของนักลงทุนระดับมหาเศรษฐี ดูเหมือนจะได้เปรียบเหนือชนชั้นกลาง นั่นก็คือทางเลือกการลงทุนที่ดี แต่นั่นไม่ได้หมายถึงคุณจะไม่มีโอกาสเข้าถึงการลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งได้ ดัชนีหุ้น S&P 500 บางบริษัทสามารถซื้อได้ในราคาถูกผ่านกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน แต่บางครั้งการลงทุนก็สร้างประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งที่ทำให้แม้แต่ผู้จัดการกองทุนรายใหญ่ และนักลงทุนมืออาชีพต้องเสียท่ามาแล้ว เมื่อดูข้อมูลของ Morningstar ดัชนี S&P 500 จะพบว่านักลงทุนรายย่อยลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหนือกว่าผู้จัดการลงทุนรายใหญ่ในสหรัฐเป็นเวลา 14 ปีติดต่อกันค่ะ ถ้าเราเริ่มมีเงินเก็บแล้วใช่ไหมคะ เราก็เริ่มจัดสรรในเรื่องของการลงทุนทำให้เงินงอกเงย แต่ก่อนที่เราจะลงทุนอะไรก็ตาม ให้เราศึกษาดีๆก่อนที่เราจะลงทุนสิ่งนั้นนะคะ เราก็ต้องศึกษาก่อน 4. หลีกเลี่ยงภาระหนี้สิน หากคุณจัดสรรงบอย่างเหมาะสม และลดค่าใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ คุณก็จะสามารถหลีกเลี่ยงหนี้ครัวเรือนได้ นี่เป็นคำแนะนำจากคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ถ้าคุณต้องการชีวิตก้าวไปข้างหน้าวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าเขามีบัตรเครดิต American Express ซึ่งได้มาตั้งแต่ปี 1964 แต่ในความเป็นจริงบัฟเฟตต์ใช้จ่ายด้วยเงินสด 98% ของการจับจ่ายทั้งหมดค่ะ ดังนั้นจะเห็นว่าการใช้จ่ายด้วยเงินสดเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยให้บัฟเฟตต์มีความมั่งคั่ง และบางทีการใช้จ่ายด้วยเงินสดเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของคนทุกกลุ่มค่ะ การไม่มี หนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ดังนั้นการที่เราจะเป็นหนี้อะไรก็ตาม เราก็จะต้องหลีกเลี่ยง ยิ่งเป็นหนี้ครัวเรือนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ หนี้มี2อย่างคือหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ กับหนี้ ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หนี้ธุรกิจ ทำให้เรามีรายได้ หนี้เครดิต หนี้ใช้จ่าย หนี้ครัวเรือนต่างๆ อันนี้ทำให้ เราไม่มีรายได้ด้วย แถมเป็นภาระด้วย ดังนั้นหนี้ที่ไม่ควรมีเลยคือหนี้ครัวเรือน หนี้บัตรเครดิต หนี้ สินเชื่อส่วนบุคคล อะไรก็ตามที่เราเอามาใช้จ่ายที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หลีกเลี่ยงภาระหนี้สินค่ะ 5. ลงทุนกับตัวเอง อันนี้ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการลงทุนกับตัวเอง ในการที่เราจะ มีรายได้เพิ่ม การลงทุนกับตัวเอง และจะติดตัวเราไปตลอดค่ะ เราอาจจะไปเทคคอร์ส ต่างๆที่เราสนใจ แล้วก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นมา การลงทุนกับตัวเองเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดค่ะ ในการประชุมประจำปีของบริษัท Berkshire Hathaway ปี 2023 บัฟเฟตต์ตอบคำถามเกี่ยวกับการลงทุนที่ดีที่สุดไว้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ก็คือ การลงทุนกับตัวเองเพื่อสร้างความชำนาญและเชี่ยวชาญในบางด้าน ความสามารถใดก็ตามที่คุณมีจะไม่สามารถเลือนหายไปจากคุณได้ ดังนั้นการลงทุนที่ดีที่สุดก็คืออะไรก็ตามที่คุณได้พัฒนาตัวคุณเอง หรือทรัพย์สินมหาศาลแต่ละคนมีในรูปแบบของศักยภาพในการสร้างรายได้ในอนาคตค่ะ 6. มัธยัสถ์แต่ไม่ทุกข์ยาก เราประหยัดได้นะคะ แต่เราต้องไม่เป็นทุกข์ด้วย บัฟเฟตต์ยืนยันว่าเหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องมีชีวิตที่สมดุลและสนุกสนาน ถ้าหากคุณใช้ชีวิตอย่างประหยัดเกินไป จนทำให้ชีวิตของคุณเป็นทุกข์ แล้วจะมีประโยชน์อย่างไร อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ที่ บัฟเฟตต์ได้ใช้ชีวิตเขาไม่ได้ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ แต่เขาพึงพอใจในการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย อยู่บ้านหลังเดิม กินแมคโดนัลล์ กินอาหารที่เรียบง่าย สะดวกเรียบง่าย เขาไม่ได้เป็นทุกข์นะคะ เขาพึงพอใจสิ่งนั้น เขามีความสุขกับการที่เขาทำแบบนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ บัฟเฟตต์สนับสนุนการมุ่งไปการใช้ชีวิตสร้างผลกำไรระยะยาวมากกว่าระยะสั้น โดยต้องไม่ลืมการสร้างสมดุลชีวิตระหว่างการออมเพื่อบางสิ่งบางอย่าง และยังคงเพลิดเพลินกับช่วงเวลานั้นค่ะ เราก็อาจจะมีในเรื่องของการเก็บไว้เปย์ตัวเองบ้างนะคะ อาจจะเก็บเงินไว้ แบ่งออกเป็นสัดส่วนไป หรือที่เอเคยพูดในเรื่องของ 6 กระปุกไปแล้วนะคะ ก็จะต้องแบ่งกระปุกเพย์เพื่อตัวเองบ้าง เราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วย เก็บเงินไปด้วย เก็บเงินระยะยาว เก็บเงินระยะสั้น เก็บเงินเพื่อการลงทุน เก็บเงินเพื่อ สิ่งต่างๆที่เราปรารถนา เราก็จะต้อง มีสิ่งที่ เราอยากได้บ้าง เปย์ตัวเองบ้าง และนี่นะคะก็คือข้อคิดนะคะ จากคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ที่จะช่วยให้เรามั่งคั่งค่ะ คนฐานะปานกลาง เราก็สามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้ค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เอฝากไว้นะคะในหัวข้อลงทุนกับตัวเองนะคะ การลงทุนกับตัวเองนะคะที่ถูกนะคะและง่ายที่สุดนะคะก็คือเรื่องของการอ่านหนังสือค่ะ หนังสือนะคะที่เออยากแนะนำนะคะในเรื่องของการเงินเลยนะคะ อยากให้คุณเข้าใจเรื่องของการเงินส่วนบุคคลนะคะ ก็คือ Money 101 ค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มแรกที่เออ่านของโค้ชหนุ่มนะคะ เป็นเล่มที่บอกว่าเริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุข เล่มนี้นะคะทำให้เอวางแผนการเงินของตัวเองและปลดหนี้ได้มาแล้วนะคะสำหรับเล่มนี้ค่ะ เล่มที่2นะคะก็คือ Money Summary นะคะ สรุปเรื่องเงินให้เข้าใจง่ายภายใน1เล่ม 40 เรื่องการเงินจาก The Money Coach อ่านจบภายใน 3 ชั่วโมง สรุปโดยเซนเซแปะนะคะ เป็นลูกศิษย์ของคุณจักรพงษ์เมธพันธ์นะคะ เล่มนี้อ่านง่ายและทำให้คุณเข้าใจเรื่องการเงินแบบง่ายๆ แล้วก็มีประวัติของคุณวิทูลสูงกิจบูลเซนเซแปะด้วยนะคะ ในเรื่องของการวางแผนการเงินก่อนที่จะออกมาทำฟรีแลนซ์ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ เล่มนี้เลยนะคะ ก็ลองไปหาซื้ออ่านดู อีกเล่มหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำก็คือมั่งคั่งทั้งชีวิตของคุณพอค่ะ วิธีรวยแบบเศรษฐีที่ทำให้คุณมั่งคั่งทั้งเงินเวลาสุขภาพ เล่มนี้นะคะก็จะบอกในเรื่องของการเงิน เราจะต้องใช้ชีวิตแบบ balance มีความสุขด้วย มีเงินด้วย มีเวลาด้วย มีเวลาให้ครอบครัวด้วย สุขภาพดีด้วย วางแผนอย่างไรให้มั่งคั่งทางชีวิต ตลาดเงินคืออะไร การลงทุนคืออะไร ทำยังไงให้เงินงอกเงย เราจะมั่งคั่งทางชีวิตแบบในหนังสือได้อย่างไร ในหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ มั่งคั่งทางชีวิต Money Mastery นะคะ 3 เล่มนี้นะคะ ไปลองหาซื้ออ่านได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือซื้อออนไลน์ได้นะคะ มีส่วนลดด้วยนะคะ เอมีลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ไปดูได้นะคะ ในหนังสือ 3 เล่มนี้ ลองเริ่มต้นลงทุนกับตัวเองที่ง่ายมากๆค่ะ ในเรื่องของการอ่านหนังสือค่ะ ช่อง Podcast Coach A Easy Money จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆ รีวิวหนังสือต่างๆนะคะ และข้อคิดต่างๆ ข้อคิดดีๆ อัปเดตในเรื่องของการเงินนะคะ มาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของ Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money